แม่รถคันนี้มันหรูหราจริงๆนะครับ มันหรูหราคู่บารมีจริงๆสำหรับท่านที่กำลังมองหารถ เกรดพรีเมียม เหมือนรถยุโรปนะครับ หรือ รถ ญี่ปุ่นที่ระดับแคมรี่หรือว่า Accord อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่า Benz Volvo บี เอ็ม นะฮะ ก็ คันนี้ก็หรูหรา สมฐานะกันเลยทีเดียวขับไปไหนก็ภูมิฐานนะครับ ไม่ว่าจะไปติดต่อธุระการงานนะฮะ หรือขับไปท่องเที่ยวแหมใครเห็นก็แล้วก็ได้สมรรถนะที่ก็เรียกว่า สมกับ คุณภาพได้ของคุณภาพนะครับ ก็สนใจยังไงนี่เจ้าของก็ ลงขายมีข้อมูลไว้อยู่ในคลิปนะครับ ก็ลองติดต่อกันดูนะครับ ขอให้โชคดีครับ แม่รถคันนี้มันหรูหราจริงๆนะครับ มันหรูหราคู่บารมีจริงๆสำหรับท่านที่กำลังมองหารถ เกรดพรีเมียม เหมือนรถยุโรปนะครับ หรือรถ ญี่ปุ่นที่ระดับแคมรี่หรือว่า Accord อะไรอย่างเงี้ยนะครับ